ครั้งแรกกับแผงข้างรุ่นธรรมดาปิดขอบแชมป์ตั้นพิเศษกว่าเดิมด้วยงานปิดขอบ การันตีว่าให้พี่ๆช่างเนี่ยต่อประกอบได้ง่ายกว่าเดิมครับ เพราะเดิมเนี่ยแผงข้างรุ่นธรรมดาเวลาขึ้นรูปก็จะขึ้นรูปมาจบที่ตรงนี้นะครับ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นช่องว่างครับ แล้วพี่ๆช่างก็ต้องลำบากหาเหล็กแผ่นแบบนี้ครับ มาเชื่อมปิดให้พอดีกับช่องว่างที่เหลือตรงนี้นะครับ เราต้องเชื่อมแนวยาวทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยครับ แต่ตอนนี้เนี่ยพี่ทิ้งแผ่นดามไปได้เลยครับ เพราะแชมป์ตั้นเนี่ยขึ้นรูปปิดมาให้จนถึงตรงนี้เลยครับ แล้วก็ปิดแบบนี้ยาวให้ตลอดเส้นแทนที่เหล็กแผ่นดามเดิมๆได้เลยครับ แล้วต่อไปเวลาพี่ๆเชื่อมเนี่ยก็จะเชื่อมแค่จุดนี้จุดเดียวเลยครับ ซึ่งนอกจากจะเชื่อมน้อยลงเนี่ยแผงข้างก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ งานปิดขอบก็จะปิดมาให้สนิทแบบนี้ทุกแผ่นทุกขนาดนะครับ หน้าตาตัวแผงข้างเนี่ยก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของแผงข้างรุ่นธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ งานขึ้นรูปขอบสวยคม ได้องศาตลอดแนวเหมือนเดิม เอกลักษณ์เลยคือมีเขี้ยวสำหรับเกี่ยวใส่ลูกตั้งล็อกเข้ามุมได้ง่ายแบบนี้นะครับลอน slope เฉียงด้านล่างนอกจากสวยแล้วเนี่ยยังไล่น้ำฝนไล่เศษหินดินทรายได้ดีมากๆเลยครับ บอกเลยว่าหมดยุคที่ต้องซื้อแผ่นดามมาปิดแผงข้าง แล้วต้องเชื่อมถึง 2 แนวแล้ว ลดงานเชื่อมเพิ่มงานคุณภาพด้วยแผงข้างรุ่นธรรมดาปิดขอบของแชมป์ตั้นส์มีมาให้เลือก 4 ขนาดสำหรับรถบรรทุกทุกรุ่น 40 เซน 50 เซน 60 เซน และ 80 เซน ซื้อได้แล้ววันนี้ที่แชมป์ตั้นส์แชมป์ตั้นส์ต่อดำง่ายได้ใจช่างครับ